คงมีศรัทธาไม่หวั่นไหวทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรเสียอย่าง วันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความ
สวัสดีทุกคนนะที่นี่นะครับผมก็อยู่กับผมนะครับนายต้นเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับผมชาลาครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดนั่นเองทุกคนนะครับเพราะหัวกูคิดอะไรไม่ออกแล้วเลยแจกแบบนี้แม่งเลยนะน้องชาลาครับผมก็จะมาแจกโค้ดกันนั่นเองทุกคนนะครับผมชาลาครับคนคนไหนที่มาใหม่มาเก่าก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับชาลาฝากกดติดตามทุกคนนะครับว่าคนที่ติดตามช่องผมนะครับผมบอกเลยว่าหล่อมากนะครับใช่แล้วหล่อมันคีโตะตัวนี้เลยแต่ความจริงมันเป็นเอ่อเดกูนะแต่แต่กูใส่ skin คีโตะมันเป็นอย่างนี้โอเคมาเราไม่พูดจาอ่าพร่ำพราแล้วทุกคนนะครับผมก็เพราะว่าเดี๋ยวเอ่อมันเยอะๆนั่นเองเพราะโค้ดมันมีเยอะมากนะครับผมใน map นี้นะครับผมใช่แล้วก็ก็ฝากกันกดไลค์ subscribe ด้วยใช่แล้วครับมาแจกโค้ดใน map เอ่ออะไรวะ Anime Dimension หรือเปล่าใช่ไหมเออน่าจะใช่ Anime Dimension นะครับผมก็โอเคแค่นี้แหละมาเรามาเริ่มกันดีกว่าทุกคนนะครับผมเห็นป่ะเห็นปุ่มตรงนี้ป่ะที่จะมีรูปนกนะครับผมใช่แล้วถ้าไม่เห็นเดี๋ยวจะซูมให้นะครับโอเคก็กดไปตรงนี้ครับผมรูปนกนะครับกดไปปุ๊บอ่านี่ครับผมจะสามารถ encode ได้นะครับก็โค้ดทุกคนนะครับผมก็จะอยู่ใต้ล่าง description นะครับผมใครที่อยากใส่นะครับก็สามารถใส่กันได้เลยนะน้องชาลานะครับผมก็รีบๆใส่ด้วยนะก่อนที่มันจะหมดอายุ <laughs> ก็เดี๋ยวจะเรียงจากเก่าสุดไปใหม่สุดนะครับเก่าสุดไปใหม่สุดที่มันอย่างเงี้ยเออเออนั่นแหละเก่าสุดไปใหม่สุดนะครับผมก็ตอนนี้ยังอันที่สามารถใช้ได้อยู่ในตอนนี้นะครับณปัจจุบันเอ่อเดือนหกทับยี่สิบเก้าทับสองศูนย์สองหนึ่งนะทุกท่านใช่ก็เพราะว่าทำไมทำไมต้องบอกกันเผื่อเดี๋ยวเขาบอกว่าเชี่ยพี่แม่งใส่ไม่ได้แล้วมันเป็นโค้ดเก่าเออก็ใช่ไงกูเนี่ยตรงนี้แหละ <laughs> โอเคทุกคนนะผมก็มาดูเลยคือคนแรกนะผมคนแรกนะครับผมคือคนนี้นะครับ L A U N C H นะครับน้องใช่ก็เขียนตามนี้นะครับผมก็ให้เวลาเขียนสักแป๊บนึงนะครับผมโอเคป่ะเขียนเสร็จยังเขียนเสร็จยังไม่รู้ว่าน่าจะเสร็จแล้วล่ะก็ go ไปเลยโอเคครับผมก็จะได้มาเป็น extra drop boat นะครับทุกคนครับสามสิบนาทีมันดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าน่าใช่น่าใช่น่าใช่โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมได้ extra drop root มาสามสิบนาทีทุกคนครับผมใช่แล้วก็คนทุกคนที่อยู่ใต้ description เหมือนเดิมนะครับผมโอเคมาต่อมาครับผมก็มีชื่อว่า first code ครับทุกคนทำไมไม่ออกมาโอเคเอาไว้อันนี้นี่นี่โค้ดเก่าไปเลยเดี๋ยวก่อนมาก่อนเดี๋ยวก่อนมาก่อนก็คนทุกคนนะครับอยู่ใต้ description นะครับผมใช่ก็สามารถมาได้เลยโอเคมา first code นะครับ first code นะครับผมก็สามารถใส่กันได้เลยครับผมก็ F I R S T C O D E นะครับผมโอเคให้ดูแป๊บนึงแล้วกันนะครับผมแล้วก็ค่อยอ่ากด go ไปเลยนึงอ่าใน extra extra อี พี มานะครับผมได้มาไอ้ไม่ไม่ extra ดิคูณสอง อี พี มาทุกคนนะครับผมก็สามารถใช้กันได้เลยนะใช่ครับผมผมบอกเลยว่าเยอะมากเลยครับผมโอเคมาเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าทุกคนนะครับผมใช่แล้วครับโค้ดต่อมานะครับผมโค้ดต่อมาคือโค้ดอ่า ยี่สิบ เค gift ครับผมอ่ายี่สิบอ่าไม่ใช่ ยี่สิบ เค gift ยี่สิบ เค เอ ดี gift ผมก็อ่า ยี่สิบ K A D G I F T ครับผมก็สามารถใส่ได้เลยนะครับใช่แล้วโอเคก็ใส่ไปด้วยปุ๊บอ่าได้ extra drop มานะครับผมสามสิบนาทีนั่นเองโอเคทุกคนนะครับผมก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับผมที่คนนี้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 ครับผม T Y โฟร์ สามสิบ เค ครับผมก็ T Y F O R อ่า สามสิบ เค ครับผมใช่ก็ประมาณนี้โค้ดนะครับผมก็กด go ไปโอเคได้มาหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบ gem เลยวะอืมก็เกมนี้นะครับจะไม่มีให้สุ่มตัวนะครับผมก็เป็นแบบว่าเอ่อให้ซื้อตัวนั่นเองโอเค เอ้ยเหลือสามโค้ดสุดท้ายนะครับน้องชายสามโค้ดสุดท้ายนะครับผมก็โอเคครับโค้ดแรกนะครับไม่โค้ดแรกสิโค้ดอ่าโค้ดโค้ดกับเราสุดท้ายเออก็โค้ดเออนั่นแหละเออช่างมันเถอะก็ ห้าสิบ เค drop เขาเอา ห้าสิบ เค ห้าสิบ K D R O P S นะ drop โอเคกดไปได้มาเป็น extra drop boost นะครับผมสามสิบนาทีครับผมใช้กับ new code แล้วเจ็ดสิบห้านี่นี่สิ่งอย่างนี้แหละเออก็โอเคครับผมก็ฝากกันกดไลค์ subscribe ทุกคนแชร์แล้วคนนี้มาใหม่มาก่อนครับฝากกดไลค์ extra drop boost มาอีกแล้ว โอเคครับมาอ่าดูอันนี้ครับผมอ่า S O M E T H I N G เจ็ดห้า K ครับผมก็ให้ดูแบบนึงดูเสร็จยังดูเสร็จยังอ่าน่าเสร็จละกด go โอเคครับผมได้มาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดกับ extra boost ใช่ป่ะเออหนึ่งร้อยเจ็ดกับ extra boost extra drop boost จ้ะเออเออไอ้ไอ้กู extra boost ไปดูฟิการโอเคครับต่อมา no way หนึ่งร้อย เค ครับผมเป็นไปไม่ได้นะ หนึ่งร้อย เค เฉยอะไรเงี้ยเออก็ N O W A Y หนึ่งศูนย์ศูนย์ K ครับนะครับกด go ไปก็โค้ดก็หมดแล้วใช่แล้วทุกคนครับผมก็โค้ดก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะใช่ครับคนไหนที่ก็คนไหนที่มาใหม่มาเก่านะครับก็ฝากกันโอ้ยเชียนะฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคนไหนที่มาใหม่มาเก่านะครับผมใช่แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็มาแจกโค้ดนั่นเองทุกคนครับผมใช่แล้วก็คนไหนที่มาใหม่มาเก่านะครับก็อย่าลืมกันกดไลค์ subscribe นะครับน้องแชร์จะเข้าสู่ สี่พันห้าร้อย sub นะครับน้องแชร์แล้วครับผมก็ฝากกันกดนะครับก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละเออแจกแค่นี้แหละก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแจกกันนี่ครับผมก็ extra drop boost นะครับก็ประมาณนี้โอเคก็ไปละผมบอกเลยนะครับผมว่า กด subscribe ช่องนี้รอทุกคนครับผมไปละ